สวัสดีค่ะ พบกันเช่นเคยนะคะเด็กๆ ในวันนี้เราก็ยังอยู่ในหน่วยอารมณ์ของฉันอยู่นะคะ ที่ผ่านมาเราได้เรียนรู้เรื่องอารมณ์ต่างๆ หลากหลายอารมณ์ เด็กๆลืมกันหมดแล้วหรือยังคะว่า เราเรียนอารมณ์อะไรกันไปบ้าง เดี๋ยวเรามาลองทบทวนกันอีกทีนะคะ เรามาตอบพร้อมกันเลยดีไหมคะเด็กๆ ว่ามีอะไรบ้าง เรื่องที่หนึ่งนะคะ ฉันโกรธเธอแล้วนะ เรื่องที่สอง ฉันควรทำอย่างไรเมื่อฉันกลัว เรื่องที่สาม เมื่อฉันเสียใจควรทำอย่างไร และก็เรื่องที่สี่นะคะ อย่าทำให้ฉันอิจฉา และในวันนี้เราก็จะมาเรียนในเรื่อง วันนี้ฉันสนุกจัง แล้ววันนี้เด็กๆมีเรื่องอะไรที่ทำให้เด็กๆสนุกบ้างหรือยังคะ คุณครูว่าถ้าเราได้กลับมาเรียนห้องเรียนปกติเหมือนที่เราเคยเรียน แล้วเราก็เจอกับเพื่อนๆ เราคงจะสนุกมากเลยใช่ไหมคะเด็กๆ ต่อไปเราก็มาเริ่มทำใบงานกันก่อนนะคะ เด็กๆ ขีดกากบาท ทับอักษร F แล้วเขียนคำศัพท์ลงในช่องว่างที่กำหนดให้ และอ่านออกเสียงคำศัพท์ ไม่ยากอีกแล้วนะคะ เพียงแค่เด็กๆเขียนให้ถูกทิศทาง แล้วก็อย่าลืมออกเสียงตามคำศัพท์ด้วยนะคะ สำหรับใบงานต่อไปนะคะเด็กๆ เขียนพยัญชนะกอไก่ และทอธง ตามรอยประ แล้วอ่านออกเสียงคำ และระบายสีภาพให้สวยงาม ใบงานต่อไปนะคะเด็กๆ เรามาทบทวนการเขียนผสมพยัญชนะ แล้วก็สระให้ถูกต้องกันนะคะ แล้วก็อย่าลืม เขียนให้สวยๆนะคะ สำหรับใบงานต่อไปนะคะเด็กๆ เขียนอักษร F ตามรอยประ และอ่านออกเสียงคำศัพท์
ช่วง English Today. Hello everyone ยินดีต้อนรับน้องๆทุกคนเข้าสู่ช่วงคำศัพท์น่ารู้กับพี่ดาคนเดิม เพิ่มเติมคือความน่ารักสำหรับวันนี้คำศัพท์น่ารู้ที่พี่ดาจะมาสอนน้องๆ ขอเสนอคำว่า
F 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 A T fat อ้วน F F A T fat อ้วน F F I N fin ครีบ F F In fin ครีบ F F I Sh fish ปลา F F ish fish ปลา F F I sh fish ปลา F F ish fish ปลา F F A N fan พัด F F A N fan พัด
ช่วงภาษาพาสนุก
กออะกะ กออากา กออิกิ กออีกี กออึกึ กออือกือ กออุกุ กออูกู ทออะทะ ทออาทา ทออิทิ ทออีที ทออึทึ ทออือทือ ทออุทุ ทออูทู เด็กๆอย่าลืมทำตามข้อตกลงด้วยนะ แล้วต้องตั้งใจเขียนให้สวยๆด้วยนะคะ และในคลิปสุดท้ายนี้ เราก็จะต้องลากันอีกแล้วนะคะ คุณครูหวังว่า เด็กทุกคนจะตั้งใจเรียน และที่สำคัญ เด็กๆจะต้องดูแลรักษาสุขภาพของตนเอง และก็คนในครอบครัวที่เรารัก ให้พ้นจากเชื้อไวรัสโควิด -19 กันทุกคนเลยนะคะ อย่าลืมเป็นเด็กดีกันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ เด็กดีที่น่ารักทุกๆคน แล้วพบกันใหม่นะคะเด็กๆ